อ๋อ อันนี้ก็คือซื้อเหล็กมาอันออกเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น ที่เหล็กมาอวกไปเลย
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ อยู่ที่วัดป่าบ้านคำหมวยนะคะ อยู่กับหลวงพ่อรวยนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาสาธุสาธุนะคะ
ลงหันลาลงหันกันไม่เสี้ยนตาย
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็ทักทายแอดไลน์นะคะ เบอร์ของแอดมินได้เลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมา
อันนี้ก็เอาตามงบงบมีอยู่
ณ ที่นี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
แปดหมื่นก็จะมุงหลังคาเลยแต่ยังไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
มีทุนเท่าไหร่เราก็ทำไปเท่านั้น
วันนี้นะคะก็
ครับ
เอ่อทีมงานนะคะของมนทการนะ
ทำตามงบเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืม
คะแล้วก็ของแอดเจตังนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญมานะคะ ผู้ไม่ประสงค์จะออกนามค่ะ
ครับ
หลวงพ่อบุญธรรมมอบเพิ่น
อ๋อขออนุโมทนาสาธุกับสายบุญด้วยครับด้วยของ
มนทการ
มนตการพารวยนะครับสายบุญ
แล้วก็เจ๊ตังด้วย
อ่ะของเจ๊ตัง
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอ่ะ
ครับ
ถวายอันหลวงพ่อเพิ่นเลย เพราะว่า
สา
สาธุกะเจียวนี่ละ
ธุหลวงพ่อ
สาธุ
ลูกปริวาสของเพิ่นเนี่ยละมื้ออื่นนี่
ค่ะ กราบนมัสการหลวงพ่อเด้อค่ะเด้อ
อันนี้บุญเหมือนปริวาส
อ่ะกับนมัสการหลวงพ่ออีกครั้งนะครับ
สาธุอนุโมทามิ
ค่ะ
อนุโมทนานำมื้อนี้กะเขาเจ้ามาม่วนหลายหม่องอยู่มื้อนี้ก็ว่าอั่นอ่าลูกสะใภ้ประดินแหมตาย
ครับ
ค่ะ
ตายเมื่อวานนี่มะเร็ง
อืมค่ะ
หมดแล้วหมดบุญแล้วเพิ่นก็เลยมาหามื้อเช้าเลยว่าโอ้ข้อยยากข้อยบ่ได้ไป
ครับ
แต่ว่ามื้อเผาก็สิไปให้อยู่ดอกแต่ว่ามื้อนี้ไปบ่ได้
เพิ่นอยู่ไสค่ะหลวงพ่อ
อยู่ชัยภูมิมันมันอยู่ใกล้ๆเนาะคันอยู่ใกล้ก็สิไปได้อยู่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ชัยภูมิมันสิไปได้บ่
โอ้มันก็เฮากัดไปบ่ได้เนาะค่ะยากพร้อมเนาะค่ะเนาะ
มันก็ลำบาก มื้ออื่นนี่ก็สิไปเดินเรื่องวัดนี่นี่กาฬสินธุ์
ครับ
ค่ะ
เจ้าคณะจังหวัดโทรเข้ามาว่าให้เขาประชุมมื้ออื่นอาจจะได้ใบตาตั้งจังซี่นะ
ครับ
อืมค่ะ
โอ้อนุโมทนาสาธุ
เพราะว่ามื้อว่าที่นี่ก็สิว่าจะสิเข้าไปชวนคณะกรรมการ
ค่ะ
เฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็เมมนี่มื้ออื่นนี่สร้างเขาก็สิเริ่มลงมือวันอังคาร
ค่ะ
เขาว่าน่ะ
อ๋อสร้างมาแล้วแม่นบ่ครับ
มาแล้ว
ครับ
โอ้สร้างมาแล้ว
เขาก็สิมุ่งเขาก็สิเหล็กเหล็กหลายปานใดก็สิซื้อก็เลยว่าเอาสันไทยอย่างหนามุ่งเอา
ครับ
บ่เอา
ค่ะ
เอาอย่างดีเนาะครับเนาะ
กระเบื้อง อย่างดีเลย
ครับ
อืม เดี๋ยวจะได้มาถ่ายให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยงบกันไว้ว่า แปดหมื่นแต่แรกเขาก็ว่าสองแสนล่ะก็เลยว่าสองแสนนั้น
อ๋อบ่ค่ะ หลายโพด
ข้อยบ่ทันมีเงินข้อยก็บ่อยากเป็นหนี้
ครับ
มีเท่าใดก็เฮ็ดไปเท่านั้นก่อน
ค่ะ
ตอนนี้คืออยากให้มุ่งก็เลยว่าจั่งซี้อันซุมื้อนี้จังตกแต่งทีหลังดอกขนาด
ครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บงานไปเนาะค่ะเนาะเทื่อ
ได้มา
เอฟ ซี เพิ่นแม่นอืมอยากทำบุญนำ
ค่อยเฮ็ดไป สันเดก็เลยว่าเอ้าสู้คันเฮาสิว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็เป็นหนี้แน่นี่ก็บ่ได้มันเป็นทุกข์แท้เฮา
ครับ
คันเงินมีสร้างก็สิทุกข์เด้อบัดนี้เอาคือนั่นให้แท้จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแล้วแล้วบัดนี้ก็เลยอยากเก็บไปตามงบงบมีเท่านั้นก็เฮ็ดไปเท่านั้น
ค่ะ
มันจังบ่เป็นทุกข์ต่างคนต่างบ่เป็นทุกข์
อืม ขาดเหลือเท่าใดก็จั่งเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
ผู้เฮ็ดก็สบายใจ แม่นผู้เฮ็ดก็สบายใจผู้มาเฮ็ดก็สบายใจ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีงบเท่านั้นเออประเทศงบเท่านั้นหลวงพ่อเออแปดหมื่นก็คือแปดหมื่น ก็เลยว่าสินั่นละพวกปฏิบัติธรรมมันก็สิมามื้อนี้มื้ออื่นเนี่ยก็ไหลเข้าแล้วกะมื้อนี้เขามาปูผ้าแล้วกะจัดสถานที่ไว้หามื้อ
ค่ะ
สวดสะเดาะเคราะห์วันที่สามสิบย่องได้ไปตามต้นไม้มึงไม่ออกเพราะต้นคนก็สิลงเต้นไฟเต้นมัน
เพิ่นเอิ้นงานหยังก่อหลวงพ่อ
ค่ะ
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมหามื้อ
ครับ
ปฏิบัติธรรมห้าวันเนาะค่ะเนาะ
แม่นปฏิบัติธรรมวัดป่าบ้านคำมวย
ค่ะ
เฮ็ดมาจักเทื่อแล้วหลวงพ่อนี่
อยากเรื่อง นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยบ่ครับ
อื
ครั้งแรกเลยนี่
ม
ครับ
ก็เลยมันเลยสะดุดอยู่มันเลย
มันยังบ่เข้าที่เนาะค่ะเนาะ
บ่ทันได้ ท่านเข้าที่คันคันเคยเฮ็ดนี่มันโอ้ก็บ่อึดแล้ว
เพราะว่าเรายังบ่รู้ ค่ะ
ถึงเวลาก็ไหลเข้าล้นแล้วปีนี้ก็เลยเฮ็ดเป็น
ค่ะ
เสริมดวง
เสริมดวงให้คนสะเดาะเคราะห์สิข้ามปี
จั่งซี้บ่ครับ อ๋อสะเดาะเคราะห์เสริม
ค่ะ
อืม
ดวงข้ามปี
แม่นวันที่สามสิบนี่ไผอยากมาสะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็นสะเดาะเวียนสะเดาะหายใส่ปีเก่าก็สะเดาะลงปีใหม่สามสิบเอ็ดก็สวดมนต์ข้ามปีไปเลยอย่างซี้นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อืมข้ามปีตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทางธรรมเป็นทางโลกอีกอย่างหนึ่งคนซุมื้อนี่มันมันเหลือน้อย
ครับ
มันมันเร็วมันเร็วเกินไปซุมื้อนี้ก็ยายเทคโนโลยีก็เร็วบ่คือสมัยแต่กี้สมัยซุมื้อนี้มีแต่โรคมีแต่ภัยเจ็บเป็นเอ็นดุนก็ตายหลายคนเฮาว่าสิเฮ็ดบุญไว้บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำตายก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมมันบ่แน่เด้บุญมันบ่ท่าผู้ใดเด้ผู้ใดเฮ็ดเร็วผู้ใดหนีเร็วก็หนีพ้นหนีบ่หนีบ่หนีบ่ไหวก็ถูกพญากรรมทวงเอาเขาทันเขาก็เอาไปนำจังซี้
ครับ
คันเฮาเฮ็ดบุญหนีคือรถเฮาเลยแหล้วมีแต่ขนหยังขึ้นขนหยังขึ้นบ่เคยทำความสะอาดจักเที่ยบ่เคยขนลงของหนักลงจักเที่ยเอาไปมากก็เลยหนักก็เลยอืดคันขนลงทำความสะอาดซุมื้อมันสิเบามันสิปลิวมันสิแว่งไปง่ายสะดวก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปง่ายได้สะดวกคนเฮ็ดบุญคือกันก็เฮ็ดบุญไว้พญากรรมที่ท่านก็ท่านบ่ทันปล่อยบุญยับออกไปดึงแล่นก่อนกรรมบ่ทันก็เลยค่อยๆไปบัดนี้หยุดมื้อใดเอามื้อนั้นอืม
ครับ ยื้อนำบ่ทันบ่ครับ <laughs> มันยื้อนำบ่ทันเนาะครับเนาะ
ยื้อนำบ่ทันแต่ว่าเจ้าหยุดมื้อใดแต่ละปีมันสิเฮ็ดเป็นแต่ละปีเด้
ครับ
ปีนี้ถ้าข่อยบ่ทันเจ้าปีหน้าข่อยสิเอาเจ้าปีหน้าเฮ็ดบุญไว้นำบ่ทันอีกก็ไปเรื่อยๆจังซี่นะพญากรรมคำที่ว่าโอ้ยเฮ็ดหลายเที่ยแล้วบุญก็ได้ปีนี้บ่เฮ็ดดอกเว้ยเศร้าเมื่อยถ้าทันซะมันคุบเอาซะอืม
ค่ะ
มาหลายรูปอยู่บ่หลวงพ่อ
มื้ออื่นน่ะสิหลายอยู่
ครับ
อัดหลายมื้ออื่นสิมาลงทะเบียนนี่หลาย
ค่ะ
ทั้งพระทั้งแม่ขาวแม่ซี่
ครับ
ทั้งแม่ขาวแม่ซี่พระเถียนเน้นจั่วซุ่มหนึ่งก็สิไล่บ่พี่ละทั้งเน้นพี่ละ ถ้าผู้ใดนอน
ทั้งตำบลเลยบ่ครับ
เออ
ทั้งตำบลเฮานี่บ่ครับ
ทั้งตำบลทั้งบืนก็มีเบิด
ครับ
มาจากเขาวงกาฬสินธุ์สกลมันมาสุหมอง
อืมค่ะ
มองนี่
มื้ออื่นนี่บ่ครับ เริ่มต้น
อื่นนี่สิเริ่มเข้าแล้ว
ครับ
ไพ่กดมาลุงตุงตังละมูพระก็ได้
ค่ะ
แต่ว่า
เป็นจั่งใดเนาะหลวงพ่อฝันอยู่บ่ค่ะ
ฮะ
ฝันอยู่บ่ค่ะ
เอองวดนี้
เอฟ ซี ถามมาอยู่ค่ะ
งวดนี้นั่นเลขมีสี่
ฮะ
ค่ะ
มาสี่ตัวเดียวแต่ว่าความในใจของพระอาจารย์สี่เกตมาแน่นอน
สี่เจ็ดบ่ครับมื้อ
อืม
สี่เกตหกเจ็ด
สี่เจ็ดหกเจ็ด
ผู้สุด
ห้าหกเจ็ด
หึ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดเรื่องงวดเนี่ย
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
อืม
เลี่ยงกันเลยบ่ครับ
เลี่ยงกันเลยงวดนี้
ป๊าดธรรมเด็กงาม
อืม ค่ะ
ห้าหกเจ็ดเลยงวดนี้แต่ว่าหันสี่นี่มากก็เลยเอาเจ็ดใส่เจ็ดนี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าสี่เจ็ดนี่เป็นทั้งเทิงคือทั้งล่าง
สี่เจ็ดนี่มันสิบ่แน่อาจจะเป็นข้างบน
ค่ะ
ว่าหันมันห้าเจ็ด
ค่ะ
วันนี้อาจจะห้าสิลงเป็นสี่เจ็ดก็สิยังดังเดิม
อืม
สี่แม่อันตัวกันไว้ก็คือห้าหกเจ็ด
เพิ่นมาบอกแบบนี้บ่ครับ
อืมมันวางสี่แม่ปีใหม่สิเริ่มมาทั้งสิสะเดาะเคราะห์ทั้งสิเฮ็ดหยังเพิ่นก็เลยว่ามันเป็นบุญ
ค่ะ
อืม
ห้าหกเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ห้าหกเจ็ดนี่เลยตัวนี้จังสี่เลยเห็นแดงจึ้งๆแล้วก็สิบอกอีกอย่างหนึ่งก่อนสิแกล้งมื้อวานนอนฝัน
ครับ ครับ
ค่ะ
จักแม่นผู้ใดห้องมาใส่อยู่ในกุฏน่ะเอาเด้อออกแล้วแปดสามมาสั่น
หึ
ตัวเดียวเลยลุกขึ้นหาคนก็บ่มีลุกขึ้นตีสี่ก็เลยลุกเลย
อืม ค่ะ
หลวงพ่อได้ยินเองเลย
แต่ยินเองว่าแม่นผู้ใดมาละเมออยู่รอนี่
ค่ะ
มันเคยเป็น
ครับ
แปดสามก็ได้
เอาเด้อแปดสามว่าติ
แม่นแปดสามคำเดียวเลยแม่
ห้าหกเจ็ดกับแปดสามบ่ค่ะ
แม่นมีเท่านี้ล่ะวันนี้บ่มีหยังอีกล่ะสิบ่ได้บอกไผอีกวันมีเท่านี้เพราะว่าเขามาบอกซ้ำนี้
อืม ห้าหกเจ็ด
งวดเนี่ยเพราะว่าสิปฏิบัติธรรมให้เพิ่น
แปดสามนี่อั่นเขา
นี่ล่ะ แปดสามนี่
อันสี่เจ็ดนะ
เจ้าฮ้องบอกเลยแม่นบ่ค่ะ
ห้องบอกเลยอันนี้
แม่นผู้เก่าอยู่บ่ค่ะ
ทุกปีแม่นทุกปีทุกปีทุกปีเลยเด้ขึ้นห้องบอกจังซี่
เป็นผู้เก่าบ่ค่ะ ผีใส่ชุดขาวคือเก่าอยู่บ่
แต่เดี๋ยวนี้ยินเสียงเสียงผู้เก่าแต่บ่เห็น
อืม
แต่มีแต่เสียงมัน
ค่ะ อันหลวงพ่อ อั่น คิดว่าเป็น ผู้เก่าอันผีสุดขาวบอกให้จั่งใด
เป็น เจ้าภูมิเขามาบอกว่าหันมันผ่านเขาเลยมาบอกสุดขาวเนี่ยมันสุดขาวมีตั้งแต่บอกอยากไม่ว่าสี่เกตตัวเดียว
อืมสุดขาว
โอ้สุดท้ายบอกสี่เจ็ด
อืมสี่เกตตัวเดียวสุดขาว
บอกสี่เจ็ดตัวเดียวค่ะ
แต่ว่าอัน
อันผู้บ่รู้จักนี่แปดสามนี่บ่รู้จักได้ยินแต่เสียง
แปดสามนี่เขาบ่ฮู้ดอกยินแต่เสียงแต่
ครับ
อืม
ว่าได้ยินชัดคักแก้งคักก็ได้ลุกขึ้นสยานออกจากเตียงว่ามันคนเดินใส่ว่ามันผู้ใดมาว่าหยังแล่นมาหาใส่ก็บ่เห็น
อืม ค่ะ ค่ะ
เปิดไฟก็บ่เห็น
ครับ
ก็เลยลุกทำวัดเลยก็เลยแผ่เมตตาให้เขาเอ้ยมันออกเด้อสนุกมันได้เด้อ
ค่ะ
แปดห้าแล้วก็เป็นแปดสาม
ได้มินได้หลังคาเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืมแปดห้าเป็นแปดสามให้ได้ใส่ปีใหม่เด้อเฮ็ดเม่มก็ดีเฮ็ดเม่มก็ดีจ้างสร้างมาพอดีมือจ้างสร้างแล้วงาเถียงกันอยู่ว่าเงินบ่พอคือบ่เฮ็ดมันแล้วหลวงพ่อโอ้ยบ่ได้ดอก
ค่ะ
ข้อยบ่มีเงินจักข้อยสิเอาเงินมาแต่ไสข้อยก็มีส่ำนี้ล่ะ
คอยหาไปหลวงพ่อเนาะ
อืมค่อยหาไป
เพิ่นใช้ อั่น งบเท่าใดคะเพิ่นจั่งสิแล้ว
งบสองแสน
โอ้ เพิ่นว่าสองแสนแต่ว่าเราใช้งบแปดหมื่นเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เนาะ
สองแสนสองเออ เอาไปแล้วแปดหมื่น
ค่ะ
ก็สิเหลืออยู่ประมาณแสนห้าเอา
ค่ะ อืม
ตกแต่งอันตกแต่งนี่แล้วหมดจังซี่นะ
ค่ะ
อยู่ประมาณแสนห้าคันมุ่งแล้วนี่
อืมคันเบ็ดเสร็จส่วนซุแนวเนาะค่ะเนาะ
เบ็ดเสร็จทุกอันที่นั่นอยู่แสนห้าแล้วหมด
อ่ะ เอาพี่น้องถ้าผู้ใดมีจิตใจศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็จังทักแชท add ไลน์ได้เงินมา
เนื้อว่าโอ้จังได๋ก็มุ่งซะก่อนนะ
มาก็เอามาถวายให้
ครับ
พระอาจารย์นะคะท่านผู้ชมอ่ะ
อืม ตอนนี้มีอยู่
เดี๋ยวแอดขออนุญาตนะคะโชว์ตัวเลขให้กับเอฟซี
แปดหมื่นก็สิเฮ็ดแค่ เงินญาติโยมมาเฮ็ดบุญนำนี่ล่ะ
ได้รับชมนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือว่าแหละเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ทันได้เบิ่งหลายเนาะค่ะหลวงพ่อเนาะที่เฮาได้มามันเท่าใดของเฮา
อืม
ก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะหลวงพ่อ
หมื่น
ค่อยเฮ็ดค่อย
เนาะ
ประมาณ
สร้างไป
ครับ อ่ะ
บ่ก็บ่หลายก็ดอกของเฮาก็บ่กี่หมื่นเนาะพี่
แล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลนะครับ
ก็จังว่างวดนั้นก็เอาไปใส่น้ำกระเจ้ามื้อนั้นก็
น้องเนาะ นะคะ
ห้าพัน ก็ไปเลยเป็นแปดหมื่น
ค่ะ
ครับ
ก็เอาเจ้าของก็เอาไว้ถ้าใช้ สองพัน นั่นล่ะไปแล่นกาฬสินธุ์
ค่ะ
ครับ
แล่นนั่นแล่นนี่แล่นค่าละมูกน้ำมันแล้วเอาไปใส่น้ำกระเจ้ามันเลยเป็นแปด แปดหมื่น
ค่ะ
ก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้เลย
เอาหลวงพ่อเพิ่นก็จะยากๆจังน้อยก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ
ตัวนี้นะ
ครับ
เพิ่นฟังท่งมา
สี่เจ็ดห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดสามนะคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแปด
เอา
แปดสามกับสี่กิจนี่ฟันท่ง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอัน
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
เอาทอนี้เนาะหลวงพ่อเนาะ
อืมตัวนั้นตัวกันมันซื่อๆดอก
โศกๆมันหมาน
หลวงพ่อ
ห้าหก
สุขู
รวยนะครับ
เจ็ดนั่น
สุขคนเด้อจังใดผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็จังทักแชท add ไลน์มานะคะท่านผู้ชมนะคะ
อาจจะเพิ่งไปใส่เด้อครับเด้อถ้าฟังคำอวยพรจากหลวงพ่อซะก่อนนะครับ เอฟ ซี เป็นเข้ามาก็ขอบคุณสายบุญนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ผ่านทางมนตการพารวยและเกตตังคนผู้ไทยนะครับอ่ะก็ขอให้บุญกุศลนะครับ ที่ท่านทำมาให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อขอให้โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอ่ะหลวงพ่อ
เนาะ สาธุ
ครับ
ผู้ใดได้เฮ็ดบุญร่วมทำเมรุหรือว่า
สาธุค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนที่ญาติโยมที่เคยติดตาม ใกล้สิสิ้นปีเก่าแล้ว
ค่ะ
ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญมีโชคลาภใส่ปีใหม่ ปีเก่าผ่านไปก็สิ่งบ่ดับบ่ดีก็ให้เอาทิ่มไป เอาแต่ความรุ่งเรืองเจริญเหลืองเหลืองขึ้นไปในภายภาคหน้า ปี หกเจ็ด
ค่ะ
เออก็ให้ญาติโยมพิจารณาเบิ่งแต่ว่า คิดว่างวดนี้สิมาละสี่เจ็ดนะกับแปดสามนะคุณโยมเด้อเพราะว่าขอเพิ่นมาเฮ็ดนี่ละ ตอนนี้บ่แล้วก็ได้แค่แปดหมื่นแค่มุงหลังคาไว้ให้
ค่ะ
ญาติโยมได้เห็น และมีผู้ใดมี น้ำใจใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาสร้าง เมมตัวนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นก็สิได้ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไข้ทุกข์ไข้โศกไข้โรคไข้ภัย ให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลือมไปภายภาคหน้าทำมันได้ไก่ทำมาค้าขายง่ายมือขึ้น ความสำคัญก็คืออยากให้เฮาอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เอาไปทางไหนก็อย่าให้มี พยันอันตรายให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทุกด้านทุกสิ่ง ขอให้พรนี้อันประเสริฐอลัมเลิศปีใหม่แล้วปีหกหกแล้วกะ เอาทิมไปเดินไปข้างหน้าปี หกเจ็ดให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภัยทุกข์ไข้โศกไข้โรคไข้ภัย คิดจึงหนึ่งประการใดก็ให้ได้สมหวังสมหมายด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติขึ้นขึ้นแก่เอฟซีทุกตนทุกคนด้วยเถิด
สาธ
สาธุ
นี่ก็คือุ พรปีเก่า
ค่ะ
ย่างไปปีใหม่
ค่ะ
แต่ว่า งวดนี้ นอนอยู่ก็ได้ยินคักๆยินแจ้งๆนี่แปดสามนี่จนว่าสะดุ้งอืม
แปดสามนี่บ่หลวงพ่อ
ค่ะ
เพิ่นว่าคักเนาะครับเนาะ
นอนก็ได้ยินเลยแม่นบ่ค่ะจนสะดุ้ง
นอนก็ได้ยิน
แปดสามว่าติค่ะ
หาก็บ่มีเด้อบัดนี้
ค่ะ
เขาก็บ่ได้บ่ได้บอกผู้ใดเด้อคอยบอกแค่สองจะพ้นพ้นผู้หนึ่งยันไปซื้อว่าสกุลผลบ่มี
โอ้ โอ้ ค่ะ
แปดสามนี่บ่ครับ
แปดสามกับสี่เจ็ดนี่มันบ่มีเลย
แปดสามกับสี่เจ็ด
แปดสามกับสี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
บ่ว่าแต่สี่เจ็ดหกเจ็ดก็ยังบ่มี
อืม ค่ะ
จักเขาเจ้าได้ยินมาจากไสบอกออกมือนั่นก็เบิดแล้ว
เป็นหยังให้ข้อหายเจ็บเหรอหลวงพ่อ
ฮะ
สาธุสาธุนะคะ
ข้อหายเจ็บหรือบ่ครับ
เออหายเจ็บแล้ว
ขอให้โชคดีนะคะ
บ่ครับ
อืม
ทุกท่านค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
จะบ่ได้ว่าจักกรนี่ก็ซั่น
เออก็ได้อยู่
น้อยๆ